สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะฮะ EP นี้เป็น EP 65 แล้วนะครับผม เอาละครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปสอบ PAT 3นะฮะ ต้อง ขอบอกว่าต้องแสดงความเสียใจที่ผมไม่ได้อยู่สอบ PAT 4 PAT 6 และ PAT 7 ด้วยกับเพื่อนนะฮะเพราะผมไม่ได้ลงไว้นะในรอบนี้ครับผม เพื่อนๆนะฮะ ในรอบนี้ครับผม เอาครับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนๆครับ เก็บสูตรและเทคนิคมามากที่สุดครับ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงคุณจะลงสนามแล้ว โซโซ นี่ผมกำลังเดินทาง อยู่สายล่างอะกำลังไปถึงสนามสองแล้วผม ครับ หลายคนเริ่มหมดอาลัยตายอยากกับ PAT 2นะ อย่างเช่นผมเนี่ย ตอบผิดในข้อที่ไม่ควรผิดนะ <laughs> ในข้อที่ไม่ควรผิดนะ ในข้อที่ไม่ควรผิดนะ จำไว้ครับไดนาโม3เฟสนะ มันจะให้ความถี่เท่ากับจำนวนขดลวด เมื่อจำนวนขดลวดมีรอบเท่ากันใช่ไหมมีจำนวนรอบเท่ากัน มันจะหารความถี่ลงเท่ากับ คือพูดง่ายๆมันจะให้ความถี่เท่ากับจำนวนขดลวด คือหารแลมด้าลง หารแลมด้าลงเท่ากับจำนวนขดลวดใช่ป่ะ อย่างเช่น ถ้ามีเนี่ยหนึ่งรอบ ถ้ามีหนึ่งขดเนี่ย หนึ่งวง ถ้าหนึ่งแลมด้าใช่ป่ะเท่ากับแลมด้าสองวงเท่ากับแลมด้าส่วนสองความถี่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสามวงเท่ากับแลมด้าส่วนสาม นะ สี่วงเท่ากับแลมด้าส่วนสี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ความถี่ของกระแสจะไม่เปลี่ยนแปลงฮะ จะเปลี่ยนแปลงเฉพาะแมกนิจูดนะฮะ หรือแรงเคลื่อนไฟฟ้ามีสูงขึ้นนะฮะ เอาละครับเพื่อนๆครับนี่ก็ใกล้เวลา จะเริ่มทำงานสอบแล้วนะครับผม ทำการสอบมาทุกคณะแล้ว
แม่ไลน์มา
เนื่องจากว่ามีแรงมากระทำทางด้าน
มึงยืนทำครัวอะไรวะเซิร์ฟ
เฮ้ยเชี่ยทำไมกูต้องทำแบบนี้กูบวกเลขผิด
คิดถึงหมูกันเลย
กูเทียบแบบโง่ๆไอ้
เฮ้ย
เชื่อว่า
ข้อ
ดีครับ discussion นะว่าข้อไหนตอบอะไรมั่งฮะคือตัวอย่าง
เชื่อว่า ถามหมูกันมันจะบอกไม่แน่ใจมันสองข้อ
เฮ้ย
เขาบอกเรา discussion กันอยู่อ่ะ
discussion แล้วว่า
ไอ้เหี้ยอย่างฮา discussion แปลว่าอะไรอ่ะ ไอ้มีข้ออะไรเด็ดๆบ้างวะ
อภิปราย
โอ้แม่งพิมพ์โง่ๆได้ร้อยตอบร้อยเฉยอะ
ข้อทฤษฎีแม่งเด็ดเด็ดทุกข้อ
ผิดไปแล้วสองข้อ
ทฤษฎีแม่งเผ็ด
ตอบ
ผิดเหมือนกันผิด สามสี่ข้อแล้วเนี่ย
เลชิปป่ะ
เออใช่กูตอบเลชิปอะข้อนั้นอะ ใช้ได้เลยโอ้ เฮ้ยฟอก เฮ้ยโจไอข้อตัวเก็บประจุตอบอะไร
ตอบล้าน
ตัวเก็บประจุตอบอะไรอะตอบ2ป่ะ
ตอบเป็นล้านเลยตอบ1M ตอบ
ไอ้ข้อ161ตอบ 5,000 ป่ะเขื่อนเนี่ย61ตอบ 5,000 ป่ะ
เขื่อนควยอะไรเขื่อน200
ตอบ100พ่องดิตอบ 5,000 อ้าวหวัดดีเอก และปอเป็นไงมั่ง
ตายแล้ว
และกิมมาสอบเปล่า
ไม่รู้ ไปมั้ง
กิมมาสอบเปล่า
ไม่รู้
แล้วท็อปอะท็อปมาสอบเปล่า
ท็อปตายแล้ว ท็อปสอบไหนไม่รู้
สอบไหนไม่รู้ เอามาสอบแต่ที่แน่เมื่อวานอายกับหยีมาสอบด้วย แกมาสอบป่ะ
นู่นป่า
เออ เอ้ย ครับครับครับ ไอข้อรวมแรง R ตอบอะไร
เสือก ไม่บอกไหนข้อสปริงไหนมันมีข้อเขียนครับ
ที่มัน
สปริง
ไปเท่าไหร่วะ5หรือ4เซนเราอีกใช่ปะ
ที่มันเป็นสปริงสองตัว
สปริงสองตัว
ไอ้มี 14.81 ป่ะ
อันไหนข้อไหนเนี่ย
ข้อไหนกว่า
ข้อน้ำมึงได้เท่าไหร่
น้ำไหน
น้ำเติมคำอ่ะ
น้ำเติมคำไม่ได้คิดหรอก
ไม่ได้คิด
แล้วก็
น้ำเติมคำอันไหนวะ
น้ำที่มันทะลุอ่ะที่มันออกมาแล้วถามว่าสูงเท่าไหร่แล้ว
ไม่ใช่ที่มันใส่
คิดไม่เป็นว่ะมึง
ที่มันใส่เหี้ยแล้วเอทิลีนลงไปอ่ะ
เอทิลีน
เอทิลีนระเหยอ่ะคิดว่า
เคมีปะพูดไปเคมีไม่คิดเลย
ป่วยไอ้ได้กี่องศา
กูคิดไม่คิดข้อนั้นไม่ได้ว่ะมึงไอ้สัส
น้ำอ่ะ
ไอเอทิลีน
แล้วพวกมึงไม่หิวกันหน่อยวะหิวข้าว
เฮ้ยเดี๋ยว
กินดิข้อน้ำทำไมมันตอบ10อ่ะ ไอ้ข้อน้ำที่พุ่งออกมา
มันจะได้มึงต้องหาความเร็วก่อนเว้ย
แล้วทำไมกูไปจำมาจากไหนว่าพุ่งเท่าไหร่สูงเท่านั้น
มันมีอยู่มันออกมาความสูงที่นั่นได้9แล้วบวกความสูงที่นั่นอีก1เป็น10
มันนับจากพื้นอ่ะ
เออก็มึงต้องเทียบแบบจุดที่น้ำพุ่งกับจุดสูงสุดอ่ะ
แต่มันถามระดับน้ำนะ
เออบวก1อีกเป็น10ไง
กูไม่อยู่
มีป่ะเดี๋ยวกูคิดให้ดู
มีอะไรอีกวะ
จำไม่ได้แล้ว
โอ้ยเติมคำกูน่าไม่น่าเกิน5
การหมุนมันออกง่ายหน่อย
เติมทำกูได้3ข้อไอ้สัตว์
มี16ป่ะ15เลย
ข้อไหนวะ
เป็นไง
ลูกหมุนไม่ได้
หน้าตาเหมือนวิศวะขึ้นมาทุกทีแล้วพวกมึง
ว่าอยู่บางมดดีกว่า บางมดแหละ ดูหน้ากูมึงจะรู้เลยว่ากูจะได้เรียนไหนอะไรนะมึงถ่ายจังเลยเนี่ยเขาก็รู้หมดดิกูเรียนไหน
มึงอะเรียนบางมดไอ้สัตว์เห็นหน้ามึงก็รู้แล้ว
เฮ้ยกูเจอหลวงพี่นั่งทำข้อสอบแผ่นซ้ายอยู่กูสงสัย
หลวงพี่เข้าวินวะ
อะไร
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
อะไร
กูจะถามมึงว่าไอ้ข้อแก๊สตอบอะไร
แก๊สไหนอีกอะเหี้ยมันหลายแก๊ส
ไอ้ ที่มันเนี่ยอากาศเฉลี่ย ไอ้ตอม 1.1 บ้าสัตว์
สัตว์เหี้ยอะไร
หมดจะยังพอ
เป็นไงบ้างทำได้เปล่าทำได้เปล่า
ครับสุดยอดครับ
ทำได้เปล่า
ได้
เย่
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 ไปเลย
ไม่ฟรีทำอย่างนี้
เป็นไรเธอ
น่านไงกับเอาอีกแล้ว ก็จะสัมภาษณ์เด็กจากโรงเรียนอื่นนะสวัสดีครับ วันนี้มาสอบเป็นไงบ้างครับ
ชิว
ครับ
ชิวครับ
ชิวเหรอ ไม่ได้ มาสอบแผนอะไรมั่งครับ
แพท1 2 3
1 2 3เหรอครับ แล้วแผน3วันนี้ทำได้ไหมครับ
ไม่ได้
ได้ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้ดิ
กี่ข้อ
สองข้อพอ
สองข้อสองข้อตอนหลังใช่ไหมหรือว่าตอนหน้า
ตอนหลัง
ตอนหน้า โอ้ ที่เหลือยังไงมั่วมั่วป่ะ หรือดิ่ง ครับขอบคุณมากครับแล้วอยากเข้าที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ครับ ติดที่ไหนเรามั่งยัง ยังเลยเหรอครับ